อาจจะมีข้อมูลสับสนนะคะเรื่องของการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อหลังจากที่มีคำเตือนออกมาจากผู้เชี่ยวชาญองค์การอนามัยโลกเตือนประชาชนที่ตัดสินใจฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อนะคะโดยระบุว่าก็ต้องระมัดระวังถ้าเป็นการตัดสินใจโดยที่ไม่มีข้อมูลวิชาการออกมารองรับคำเตือนที่ออกมาแบบนี้ก็อาจจะทำให้มีการตีความกันไปว่า ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกห้ามฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อแต่ถ้าไปดูสถานการณ์จริงในขณะนี้หลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยก็ได้มีมาตรการตัดสินใจฉีดวัคซีนในรูปแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องข้อจำกัดในการเข้าถึงวัคซีนด้วยติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
สื่อทั้งในและต่างประเทศหลายสำนัก พาดหัวข่าว องค์การอนามัยโลกเตือนห้ามฉีดวัคซีนข้ามยี่ห้อ กำลังเป็นแนวทางที่อันตราย เนื้อหาดังกล่าวเป็นการดึงแถลงการณ์บางช่วงบาง ตอน
There is a tendency now for
ของหัวหน้า ทีมนักวิทยาศาสตร์ของดับเบิลยู
people in countries with enough availability of vaccines to,
เอช โอ ที่เตือนประชาชนที่ ตัดสินใจสลับยี่ห้อวัคซีนฉีดเองโดย
you know, voluntarily.
ไม่มีข้อมูลเพียงพอ
Doctor Mike Ryan, Executive Director of W H O.
There is a tendency now for people in countries with enough availability of vaccines to, you know, voluntarily start thinking about an additional dose. There are, there are um, people who are um, thinking about mixing and matching. Uh, we, we receive a lot of queries from people who, who say they've taken one and, you know, they're going to planning to take another one. So it's a, it's a little bit of a dangerous trend here where people are in a, we're in a data-free, evidence-free zone as far as a mix and match. There is limited data on mix and match. There are studies going on. We need to wait for that, and maybe it will be a very good approach. But at the moment, we only have data on the uh, A Z vaccine, Oxford AstraZeneca, followed by Pfizer. So it, it, it will be a chaotic situation in countries if citizens start, you know, deciding when and who uh, they should be taking a second or a third or a fourth dose.
Our chief scientist with us also today is Doctor
คำเตือนดัง กล่าวเกิดขึ้น ในบริบทการแถลงข่าวร่วมหนึ่งชั่วโมง
AstraZeneca has led on licensing the
ที่กล่าวถึงความไม่เท่าเทียมการเข้าถึงวัคซีน
Coming through on the need and use for booster doses.
เมื่อ ประเทศรายได้ น้อยและปานกลางจำนวนมาก
But
ยังเข้าไม่ถึงวัคซีน แต่ประเทศรายได้สูง
This is still a global crisis,
กำลัง พิจารณาวัคซีนเข็มที่ สาม เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
uh, and it is a time to protect those who are most vulnerable.
หน่วยงานสาธารณสุขของรัฐออนตาริโอแคนาดา หนึ่งในประเทศที่อนุมัติการฉีดวัคซีนข้ามยี่ห้อ ออกแถลงการณ์เดินหน้าฉีดวัคซีนข้ามยี่ห้อ ตามคำแนะนำของคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านภูมิคุ้มกันแห่งชาติของแคนาดา ผู้เชี่ยวชาญ ดับเบิลยู เอช โอ ทวิตข้อความอีกครั้ง ย้ำว่าประชาชนทั่วไปไม่ควรตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่หน่วยงานด้านสาธารณสุขของประเทศสามารถทำได้บนข้อมูลที่มีอยู่ ขณะนี้หลายประเทศพิจารณาอนุมัติฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อ แคนาดาอนุมัติใช้วัคซีนแอสตราเซเนกาตามด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา โดยอ้างอิงข้อมูลการศึกษาในสหราชอาณาจักร สเปน และเยอรมนี เกาหลีใต้พิจารณาใช้วัคซีนเข็มแรกแอสตราเซเนกาตามด้วยเข็มสองไฟเซอร์ อินโดนีเซียพิจารณาให้วัคซีนเข็มแรกซีโนแวคและเข็มสองโมเดอร์นา
Trung tâm thương mại Aeon Mall Bình Dương Canary
ล่าสุด เวียดนามกำลังพิจารณาให้ วัคซีนเอ็ม
là địa điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín, đảm bảo việc tiêm chủng trên diện rộng được diễn ra thuận tiện.
อาร์ เอ็นเอกับผู้ ที่ได้รับวัคซีน ของแอสตราเซ เนกาเป็น เข็มแรก หลังการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าและวัคซีนซีโนแวคไม่สามารถป้องกันการระบาดได้ กรมควบคุมโรคประกาศยกเลิกการฉีดซีโนแวคสองเข็ม เปลี่ยนเป็นการฉีดซีโนแวคหนึ่งเข็ม ตามด้วยแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็ม และสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับวัคซีนครบแล้ว ให้ใช้วัคซีนของไฟเซอร์เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าแม้ไทยไม่ได้ทำการทดลองการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้ออย่างเป็นทางการ แต่มีข้อมูลของผู้ที่ได้รับวัคซีนสลับยี่ห้อ เนื่องจากแพ้วัคซีนของซีโนแวคและรับวัคซีนของแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สอง ราว หนึ่งพัน คน ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้
นี่ก็ถือว่าเป็น trial แบบหนึ่งที่เราจะได้เก็บข้อมูลจากคนกลุ่มนี้เอาไว้นะครับมีประมาณพันพันคน ข้อมูลตรงนี้ก็จะรู้ข้อมูลหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่ฉีด แอสตราเซเนกาเข็มที่สองไปแล้ว เขาก็จะต้องลง อาการต่างๆ ผลข้างเคียงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งผลออกมาก็ดูว่าไม่มีผลข้างเคียงอะไรที่เป็นน่าน่ากังวลผมว่านี่คือเป็นข้อมูลอันนึงชิ้นสำคัญที่ทำให้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติของประเทศไทย มีความเห็นว่าน่าจะเอาสามารถเอามาประเมินวิธีการใช้ ลักษณะแบบนี้ในประเทศไทยได้ ส่วนเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับภูมิคุ้มกันเนี่ยเรามีภูมิคุ้มกันในการศึกษาดูระดับแอนติบอดีของคนกลุ่มนี้นะครับ เปรียบเทียบกับคนกลุ่มที่ได้รับซีโนแวคสองเข็มเป็นปกติ หรือคนที่ได้รับแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มนะครับ เราก็พบว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยสูงสูงมากกว่าซีโนแวคสองเข็มจริงๆ ซึ่งเป็นผลจากทั้งทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและทางทีมของสวทชเอง
ขณะเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อของไทย ขณะนี้กำหนดจากวัคซีนที่มีอยู่ในประเทศ หากอนาคตมีทางเลือกของวัคซีนที่มากขึ้น คำแนะนำสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และการสลับฉีดวัคซีนแบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า อาจจะเป็นทางเลือกที่สอดคล้องกับหลายประเทศในยุโรป